ครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปลงทุนครับที่ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งเอื้องตะขาบครับ ก็คือ พี่น้องก็คงสิเห็นเนาะครับ อยู่บริเวณต้นไม้ก็สิมีมดแดงพร้อมแล้วครับสำหรับคลิปนี้เนาะครับ ผมก็ ขึ้นถ่ายพี่น้องเบิ่งอยู่ต้นไม้ครับ ครับตามที่พี่น้องเห็นนี่ก็คือ เอื้องตะขาบครับ ก็ถือว่าเป็นเอื้องที่มีดอกขนาดเล็กครับ แต่ว่าใบของเพิ่นก็ถือว่ามีความสวยงามครับ จัดเป็น เอื้องที่ประดับใบได้ครับสำหรับเอื้องชนิดนี้เนาะครับ ครับต้นนี้ก็ จัดว่าเป็นต้นอันตรายอีกชนิดหนึ่งครับ ก็คือต้นหลักใหญ่เนาะครับ พี่น้องก็คงสิรู้จักกันดีเนาะครับสำหรับหลักใหญ่ครับ ผมก็เลยจัดเป็น คลิปที่ลงทุนที่สุดครับสำหรับคลิปนี้เนาะครับ คืออยู่เทิงบนต้นไม้แล้วก็มีทั้งมดแดงแล้วก็อยู่ เทิงบนต้นลักครับก็ถือว่าอันตรายทุกด้านครับ ครับนี่ก็คือดอกของเพิ่นครับเพิ่นสิมีดอกสีเหลืองนะครับ แล้วก็สิมีขีดสีแดงๆอยู่บริเวณกลางดอกของเพิ่นครับ แต่ว่าก็มีดอกขนาดจิ๋วเนาะครับ แต่ว่าลักษณะใบของเพิ่นก็ตามที่พี่น้องเห็นครับก็ถือว่ามีความสวยงามเนาะครับสำหรับใบ กิ่งก้านของเพิ่นครับ ถึงดอกเพิ่นสิมีขนาดเล็กครับ ครับก็ถือว่าเป็นเอื้องที่ปลูกง่ายครับสำหรับเอื้องตะขาบเนาะครับ เอาสินำไปใส่กระถางก็คือปลูกโดยใส่ กาบักพร้าวแล้วครับกาบักพร้าวสับเนาะครับ หรือว่าเราสิไป เอาไปมัดไว้อยู่บริเวณต้นไม้ก็สามารถ แพร่พันธุ์ได้ครับ ก็ถือว่าเป็นที่ดูแลง่ายครับสำหรับเอื้องตะขาบเล็กเนาะครับ ตัวนี้ก็สิจัดเป็นเอื้องตะขาบเล็กครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่พาพี่น้องเบิ่งหลายครับก็ พาพี่น้องเบิ่งจักเพียงเล็กน้อยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ และก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาซอยติดตามครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ